เพลงเล่นกันชนิดเล่นกันโมว์สปินขอมันเขามาได้เรื่อยเล่นกันไมนส่ง่หรอเออออกัน,ากนมานน้ำไม่ห่างไม่งเลยกัน ขอเจเอฟซีทุกคนขึ้นมา่านผลต๊กระสูนพี่น้องเลยอนรบุญทรงเรืโต๊ะกระสูนรึเลพี่น้องได้อฟซีขอเจเอฟซีงบ้านลล้านตาขามเลี้ยงก่อนีหรอใช่ในขณะเต็มเยนี่การบอกอป้าขกระสนแล้าบาเาด้อนเอา้าต้งปลาาเดือดใารบุญทรงเรือประดปาก้าาตาาเลี้ยที่ได้ตัดขึ้นในวันทีเล็ดเดนิ กองปราจสารตีบ้านราน้ตาคาเรียนทางคณะบุคลกบ้านฝนตกแห้งรีบหน่อยไอ้บงเลยอพไปนอกบุคลกรสอบุคลกสอขอเสียงปรมือดังๆใหกัอพี่นุ่มเนี่ั่นจะคือปูนอเด้ราววันที่หนึ่งจะสิอ่าเอาไปยื่นกับงกันลขอตำาหน่งที่มาหนึ่งคนเนึ่พี่หน่มเยโดยนี่ ម្ន uh, mm ាប់ម្រូវត់ថ្រំងសាប់ទៅដ្រៀតុដណាច់ទៅពីទាល់ថ្រូវត់ការៀដល 小贝儿 you <laughs> พี like ่น้องเอ้ยเลิกแล้วบ้ดนเลยขอบใจเอฟซีทั้งมหานัมทั้งเมืองสองคอนสอาขนาดไม่พี่น้องก็แต่ยังมาอุ่นน้าฟ้าแข่งนะพี่น้องเนาะโอ้ยขอบใจทุกคนทีไรแสงเดือนนะพี่น้องเนาะยังมาอุ่นนาฟ้าแขางเฮ้าด้วยกันพี่นโอ้ขนาดต้นพี่น้องเนาะขอบใจพี่น้องเศร้าเมืองสองคอนไร้หม่องไร้บอลโมบันอมแขางนะพี่น้องเนาะที่นี่พี่น้องโอ้ย อุ้ยสิวเนียายู่ไหนพี่น้องแต่เพ่อนก็ยังกุนน้าฟ้าขาเขาอยู่ขอขบมุขบใจไย้พี่น้องเออหน่าเลืกเลยพี่น้องวันนี้เดี๋ยวเราฟังการเคลื่อนไหวอีกต่อไปนี่นาองนเนาะเนาะมนาดเนาะเานาามาดานะนนาะหนาาะนดนาน้นาน ดักเลย,าย,ายมากมากยกขึ้นมาดูดิ